ลุยโซนของเล่นใต้ Taipei Main Station กันทุกคน มองหาป้าย Taipei City Mall ตัว Y แล้วมุดไปเลย ที่นี่คุณจะได้พบกับโซนของเล่นสุดอลังการที่ถ้าหากจะเดินให้ครบทุกโซนแล้วแล้วก็คุณจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆกันเลย มีทั้งของเล่นของสะสมจากแอนิเมชันชื่อดัง งาน figure ลิขสิทธิ์แท้มีให้เลือกทั้งมือหนึ่งมือสองราคาเลิศๆตู้กาชาปองที่วางเรียงรายยาวสุดลูกหูลูกตาอัปเดตไวไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นตู้คีบตุ๊กตามีให้ท้าทายกันได้แบบจุใจ หรือใครสายเกมเมอร์สายเกมการ์ดก็สามารถมาเดินได้ที่นี่ งานกล่องสุ่มขนกันมาจุกๆเกือบทุกค่าย อื่นๆยังมีอะไรอีกบ้าง ตามไปดูพร้อมกันเลย มีใครยังไม่รู้ไหมครับว่าใต้ดินของ Taipei Main Station เนี่ยเขามีโซนของเล่นใหญ่มากๆ แต่อยู่ในส่วนของ Taipei City Mall โซนตัว Y นะครับ มามองเห็นป้ายแล้วก็เดินลงไปชั้นใต้ดินกันได้เลย รอบที่แล้วประมาณปี 2018 ที่เรามานะครับ โซนเนี้ยมันยังไม่อลังการขนาดนี้เลย มาอัปเดตตอน 2024 เนี่ยบอกเลยว่าสุดๆ มีร้านเข้ามาเพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับ ของก็หลากหลายเรียกได้ว่ามีครบทุกสายจริง ๆ ทางที่จะลงมาเนี่ยมีได้หลายทางนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาโซน Y ต้นๆแบบเราเนี่ยมันจะต้องเดินไปไกลนิดนึงเพราะมันจะเริ่มประมาณโซนที่ Y15 ครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวเหงานะครับเพราะระหว่างทางเนี่ยจะมีตู้กาชาปองเนี่ยตั้งให้เป็นจุดๆให้เราได้ดูไปตลอดทางเลย และที่สำคัญที่สุดก็คืองานอัปเดตไวกว่าที่ไทยด้วยนะครับไอลงมาประตูเดียวกับเราไม่ต้องตกใจนะครับว่ายังไม่เจอร้านของเล่น เพราะว่าเขาจะมีการเอา character ต่างๆเนี่ยมาตกแต่งไว้ตลอดทางเลย ยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วไอตั้งใจมาเดินโซนของเล่นที่นี่นะครับแนะนำให้เผื่อเวลาไว้เยอะๆนะเพราะโซนที่นี่นะครับเขาจะเป็นเหมือนเส้นทาง 2 เส้นขนานกัน ซึ่งจะมีร้านเนี่ยตลอดแนวเส้นทางเลยถ้าใครอยากจะเดินให้ครบเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้เวลาเต็มๆ1วันเลยครับแล้วแต่ละร้านนะครับบอกเลยว่าของเขาเยอะมากๆถ้าคุณเจอของที่ถูกใจแล้วแล้วก็ราคารับได้แนะนำให้ซื้อเลยดีกว่านะครับถ้ารอ compare ราคาเนี่ยบอกเลยว่าเดินไม่ไหวเหล่า card captor แนะนำให้เดินมาทางฝั่งโซน Y เลขต้นๆนะครับเพราะว่าโซนเกมการ์ดเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนนะครับหรืออยากจะมานั่งเล่นเกมตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เหมือนกันสำหรับสายกาชาปองเนี่ยมาที่เนี่ยบอกเลยว่าฟินมากๆเลยครับเพราะว่ากาชาปองเขามีเยอะมากๆบางจุดเนี่ยวางเรียงรายยาวเป็นประมาณ 50 เมตร 100 เมตรเลยครับแล้วก็มี 2 ฝั่งให้เลือกเลย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยซ้ำด้วยนะครับสามารถค่อยๆเดินดูได้เลยว่ามีตัวที่เราอยากได้หรือเปล่า แล้วข้อดีนะครับก็คือหลังจากลองเปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ย rate ราคามันพอๆกับที่ญี่ปุ่นเลยครับใครมาแบบไม่มีสติเนี่ยเตรียมล้มละลายได้เลยงานนี้ไอสายชอบรุ้นมาทางนี้นะครับงานอิจิบังของที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเด็ดขาดมากๆของรางวัลที่เขาจัดเตรียมมาเนี่ยงาน rare หายากทั้งนั้นเลยอ๋อแต่อย่างหนึ่งที่จะต้องบอกทุกคนนะครับก็คือที่เนี่ยปิดค่อนข้างเร็วนะ วันนี้ที่เรามาเดินเนี่ยเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับหลายๆร้านเนี่ยก็เริ่มเก็บแล้วใครอยากจะมาเดินเนี่ยแนะนำให้มากลางวันจะดีที่สุดครับงานเกมกับงานอุปกรณ์เกมเนี่ยราคาใกล้เคียงกับที่ไทยนะครับถ้าเกิดหาซื้อที่ไทยได้แนะนำให้ซื้อที่ไทยครับงานที่เราอยาก recommend ให้ซื้อเวลามาที่นี่นะครับก็คือพวก figure แล้วก็งานกันพลานะครับพวกเนี้ยจะราคาดีกว่าไทยมากๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเลโก้ครับที่นี่ราคาถูกมากๆอ๋อ ที่นี่นะครับเขาไม่ได้มีเฉพาะงานลิขสิทธิ์นะ มีงานประเภทอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ความพึงพอใจแล้วกันว่าชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลยครับ เพราะราคามันก็จะต่างกันนะเนอะแล้วที่สำคัญก็คือใครเดินตามหางาน rare ๆนะครับ แนะนำให้มาเลย เพราะว่ามันมีซ่อนอยู่เยอะมากๆ ในคลิปนี้ไม่ได้ชี้จุดไว้ให้นะครับ เพราะว่าความ rare ของแต่ละคนแต่ละกลุ่มมันไม่เหมือนกัน การตามหาสมบัติก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกของการได้มาเดินที่นี่เหมือนกันครับ แล้วถ้าเกิดคุณถามผมว่าราคาที่นี่กับที่ซินเทรนเนี่ยที่ไหนราคาดีกว่ากัน อันนี้บอกเลยว่าแล้วแต่ประเภทเลยครับ บางอย่างก็ถูกกว่าบางอย่างก็ราคาเท่ากัน แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายเก็บงานจากมังงะนะครับแนะนำเลยว่าให้มาที่นี่เพราะว่ามีของให้เลือกเยอะมากๆ เขามีร้านใหญ่หลายร้านเลย ได้เห็นบรรยากาศหลายร้านเยอะขนาดนี้นะครับ footage ของคลิปนี้เนี่ยเราถ่าย 3 วันเลยนะกว่าจะได้มาเยอะขนาดนี้ ก็เหมือนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าร้านในนี้เนี่ยปิดไวมากๆเลย ใครที่วางแผนว่าเออเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่อื่นก่อนเนี่ยขากลับค่อยแวะมาเดินเนี่ยอาจจะไม่ทันได้สำหรับเราก็โชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่าทริปนี้เนี่ยเรา plan ตั้งใจจะมาเดินที่นี่อยู่แล้วเนอะแล้วก็เราพักอยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วยก็เลยมาเดินได้บ่อยๆเลยครับสำหรับสายกล่องสุ่มมาที่นี่ถูกแล้วครับมีร้านเปิดใหม่เยอะมากๆเลย มีงานให้เลือกทุกสายทุกประเภท ใครอยากตามหาอะไรมาดูที่นี่ได้ แต่สำหรับใครที่มองหางาน rare ๆนะครับอาจจะไม่เหลือถึงเราเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเยอะมากๆแต่สำหรับสายกล่องสุ่มอยากจะเตือนอีกนิดนึงนะครับว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ไทยนะครับถ้าตัวไหนที่เราสามารถหาซื้อที่ไทยได้แนะนำให้ซื้อที่ไทยครับอย่าแบกจากที่นี่ไปเลยมันหนักเปล่าๆแต่อย่าเพิ่งหันหน้าหนีกันไป เพราะว่างานศิลปินอื่น ๆ ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นที่ไทย หรืออาจจะมีไม่กี่ร้านที่เอาเข้าไปขายในไทยอะครับที่นี่ก็สามารถหาได้ ถ้าเกิดเดินดีๆเนี่ยเราอาจจะเจอของน่ารักน่ารักที่จะทำให้เรากระเป๋าฉีกแบบไม่รู้ตัวได้ มาเดินเห็นรางวัลอิชิบังคุจิของร้านนี้ก็เริ่มคิดนะครับถ้าเราจับได้จะเอากลับบ้านยังไงแน่ทำอย่างกับตัวเองเป็นคนดวงดีงั้นการพาราคาดีนะครับใครมีพื้นที่กระเป๋าเนี่ยอย่าลืมแบกกลับไป จริง ๆ โซน Taipei City Mall ยังมีของอีกเยอะมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าจะถ่ายมาให้ดูทุกร้านเนี่ยคลิปนี้น่าจะใช้เวลาดูกันเป็นหลัก 2-3 ชั่วโมงกันเลย เพราะงั้นก็คงจะขอสรุป Taipei City Mall กันตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักของเล่นแล้วเราก็ควรจะแวะมามากๆ แล้วก็ต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเผลอเดินที่นี่จนไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่น วันนี้ Pai Young Channel เรามาพาทุกคนเดินเล่นพอให้เป็นไอเดีย เพื่อที่คุณจะได้เอาไปวางแผนว่ามาไทเปครั้งหน้าเนี่ยจะต้องเผื่อเวลาเท่าไหร่ที่จะมาเดินเล่นโซน Taipei City Mall นี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปท่องเที่ยวสไตล์ Pai Young Channel แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วย ที่สำคัญนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งสักนิดนึง จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราจะพาไปเที่ยวกันแบบนี้ เที่ยวสนุก เที่ยวแบบติดสบาย เที่ยวสไตล์ Pai Young Channel วันนี้ไปแล้ว bye จ้า ขอตัวไปซื้อของเล่นก่อนนะ